สวัสดีครับเถ่าไต้แขวเตี้ยงนุ่มสามทิดชาแนลแม่แล้วครับผม ครับวันนี้กลับมาผมมาพอกับสามทิดอยู่นี่ครับอยู่ในโคกในป่านี่พี่น้อง ครับกลับมาพอกันช่วงสายๆครับนี่ละอยู่ในโคกอยู่ในป่าท่าติดคมครับ มื้อนี้มีภารกิจ สิพากันมาถมทานอีกกองครับ ที่เฮาได้กองได้เลี้ยงไว้เนาะครับเอาไม่เอาเอาหยังเลี้ยงไว้แล้ว ส่วน สองกองที่เฮ็ดอยู่หน้าลุงยัดนั่นครับ หน้าลุงยัดอยู่ไกลๆนี่ครับเขาเก็บเรียบร้อยแล้วครับมือนั่นกับพาพี่พาน้องไปเก็บอยู่เต่าหนึงก็ได้หาสิบกว่าถุงครับ เมื่อวานที่ก้มกันที่ลากับแม่บ้านก็ไปเก็บอีกเต่าหนึง ก็ได้หาสิบกว่าถุงครับปั่นกันสองเต่าก็ได้ร้อยกว่าถุงนี่แหละพี่น้อง ปั่นกันสามสี่คนครับพอได้ไปใส่ในครัวเรือนเนาะครับ พอได้แบ่งได้ปั่นกันไปใส่ดีกว่าไม่มันสิผุสิ พังไปเนาะครับ ครับวันนี้เสาร์วันนี้ก็เป็นเสาร์วันที่สองนะครับที่สองเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เดือน สงกรานต์แล้วพี่น้องฮอดเดือนสงกรานต์แล้ว อีกบ่กี่มืออีกอาทิตย์กว่าๆก็ฮอดสงกรานต์แล้วครับก็เลยสิพากันฟ้าวมาถมมาหยังทานที่เฮากองไว้เนาะครับพอดีฝนมันตกลงมา ดินมันกระชุ่มกระเชือนอยู่ถ้าดินมันแห้งมันสิเฮ็ดยากครับนี่ครับมันเป็นดินทราย นี่ครับทิดลากเอารถมาแล้ว ทิดคมก็มาแล้วตอนนี้กำลังไปตัดไม้ สักขางอยู่ครับ อาจสิถ่ายให้เบิ่ง บ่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 ชัดเจนบ่นั่นปานใดเด้อพี่น้องเด้อถ่ายให้เบิ่งผิวเผินเพราะว่ามันก็ย่านเนาะครับย่าน เรื่องไม้เรื่องไหล แต่ว่าไม้ไหลนี่บ่ได้ไปเอาหม่องอื่นเด้อพี่น้องเด้อเอาอยู่ในไฮ่ในที่เจ้าของนี่แหละ ของ สามทิศแน่ของทิศคมแน่ เราก็ไม้เก่าที่เฮาเผาไปมันไหม้บ่หมดแน่สิครับเฮาก็เอามาเฮ็ดใหม่ เราก็ไม้เพิ่นให้มาแน่สิครับปลายไม้ปลายไหลเนาะก็มาเก็บสะสม แต่ว่า เตานี่ สิมีความกว้างความยาวหลายก็สองเตาที่เฮาเผาอยู่หน้าลุงหยัดครับ เตานั่นกะ ยาวอยู่แต่ว่าบ่ทอเตานี่ครับสามเท่าของเตานี่ครับเตานี่กะความยาวก็อยู่ประมาณเกือบสามสิบเมตรครับยี่สิบกว่าเมตรนี่ครับ นี่พี่น้อง ประมาณเกือบสามสิบเมตรครับยี่สิบกว่าเมตรอยู่นี่ เพราะว่าเฮาเอาไม้ไว้หลายครับตั้งแต่ปีที่แล้วผมก็มี ไม้ที่เฮาเผาไปแล้วมัน เผาไม้บ่หมดก็มี แล้วก็ไม้ไม้ก็มีจังซี่ครับ ไม้อยู่หน้าทิศคมมันสิแจกเอาออกเนาะครับต้นไม้ต้นไหลที่มันขวางทางที่มันเกะกะพื้นที่ทำการเกษตรเฮาก็เอาออก เฮาก็มาใส่ประโยชน์อันไหนที่มันไปเฮ็ดเป็นไม้แปรรูปอย่างอื่นเฮาก็ เอาไปเฮ็ดได้ครับแต่ว่าไม้พวกนี้มัน มันเฮ็ดบ่ได้เฮาก็ต้องมาจำเป็นต้องมาเฮ็ดแปรรูปเป็นจังซี่ครับ เฮาก็ได้ จับได้เลี้ยงเรียบร้อยแล้วล่ะครับนี่เลี้ยงไว้จังซี่ล่ะ นี่ เลี้ยงกันไว้จังซี่แล้วครับ บัดที่นี้เฮาก็สิเอา ไม้ น้อยๆตอนนี้ที่หละกับที่ก้มกำลังไปตัดอยู่เอามาซักคางครับ ไม่กระถินไม่หยังทั้งสี่ละพี่น้องนี่นี่ เอาสิครับมาซักคางเลี้ยงข้างๆแล้วห้องก็สิเอาใบอ้อยเอาฟางเอาเฟี้ยงมาปก ปกแล้วก็จ้างที่ไถดิน ขึ้นมาถมครับ ทางบ้านเฮ็ดแบบนี้สามทิศเฮ็ดแบบนี้ครับทางอื่นเฮ็ดแบบใดกับโบลู อันนี้เผาแบบเตาแบบนี้ครับ มันมีหลายวิธีครับการเผาถ่าน อันนี้ไม่เฮาหลายเขาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ นี่ยาวครับยาวอีหลีพี่น้องยี่สิบกว่าเมตรครับ หน้าเตาสิอยู่ฟังพุ่นครับทางนี้สิเป็นหูลมลมสีเขาทางนี้ครับห้องสิจุดมาจากทางพุ่น นี่เป็นที่ของทิดคมนะครับเด้อที่ของพ่อของแม่ทิดคม นี่เพิ่นก็ปลูกต้นไม้ต้นไหลต้นแท่นไว้อยู่ เป็นต้นพะยุงต้นหยังสิครับต้นดูต้นหยังเพิ่นปลูกไว้หลายอยู่ทิดคมนี่ครับอยู่น้ำมูนี่ก็มีเด้ต้นสักต้นหยังนี่ครับเพิ่น นี่นี่จังสิครับ นี่ก็สิเป็นต้นประดู่ต้นหยังมูนี่นี่ครับ นี่ก็ไม่ดูไงครับที่ของของทิดคมคือกัน ทิดคมก็ ร้อยไร่บ่น้อยนาทิดลาคือกันละ นี่ครับ เอาเดี๋ยวสามทิศไป เตรียมไม้เตรียมอะไรเตรียมสิ่งเตรียมของมาซอยทิดลาทิดคมก่อน มือนี่เมื่อมือแล้วครับอยู่นี่มันมันมันหลายมันยาวเด้นี่ทิดลาก็เอา รถมาขีบ ใบอ้อยมาแล้ว เอาไปทักทายทิดคมจังน้อยทิดลาอยู่ในป่าพุ่น ดวงดีว่าทิดคมเมื่อวานนี่เอาบอกพี่บอกน้องเขาดูเมื่อวานนี่เป็นไง
นี่ครับโอ้ย
มานเมื่อวานนี่
แปดแปดกิน
รถทิดคมนี่ ขี่อยู่สู่มือสู่เว้นเดี๋ยวสามทิศจะพาไปเบิ้ง กับรถสามทิศ <laughs> พระเจ้าว่าสุนัขขี่รถพะนะ นี่ครับนี่อันลำมันนี่ก็สิได้ใส่คือกันลำมันเก่านะครับเขาสิได้เอาไปซักข้าง นี่ตัวเดียวกันกับรถสามทิศเลยครับนี่ เอาแต่ว่าสามทิศติดตรงๆเลยบ่ได้กลับจังซี่ นี่ก็ส่วนที่มันยังเหลืออยู่ครับเดี๋ยวเขาสิกองอีก สองปีสองปียังเผาทีนึงหรอกพี่น้องเผาน้ำกันแบบนี้ เผาเต่าง่ายๆแบบนี้บ่ได้เฮ็ดดู ติดหลาขึ้นนานมากเถอะเนาะ นี่ก็เป็นถนนไงครับถนน ระหว่างหมู่บ้านนี่แหละ เราสิพาไปเบิ้ง อีกบ้านครับ บนนี่ครับบ้านน้องขามเพิ่นก็กำลังสิเป็นบุญ เพิ่นกำลังประกาศ กำลัง เปิดหอกระจายข่าว เสียงก็สิดังแน่จังน้อยครับ นี่บ้านสามทิศสิลงไปนี่ครับ ทางนี้สิขึ้นไปบ้านน้องขามน้องแว้งสิไปทางน้ำพองครับ ทีละ ท่านท่านมาครับทีละท่านมาไปไป เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าแพร่ไปจับไปบายซอยกันมันสิบ่แล้วมื้อนี้ ต้นประดู่ใหญ่ของทิศคมครับ อ๋อครับบัดนี้ซักคางแล้วแล้ว ซักคางแล้วแล้วเหลือแต่เอาใบอ้อยเอาฟางเอาเฟี้ยงมา ถมมาปิด เพื่อบ่ให้ดินมัน ทับไม่หลายเนาะครับนี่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 ครับ ซักน้ำขางแล้ว ซักไม้น้ำขางแล้วเฮ็ดแบบนี้ครับพากันเฮ็ดแบบนี้สามทิศ หม่องอื่นเพิ่นกะสิเฮ็ด จังไหนกะ อาจสิบ่คือกันเนาะครับ ว่าแต่ให้มันเป็นท่านพี่น้องบ่ได้ซีเรียสว่าแต่ให้มันเป็นท่านเป็นก้อน นี่นี่ครับ เอาพระเอกของเฮาเฮาก็มา มันไปตัดไม้อ๋อพระเอกหวัดดีพี่หวัดดีน้องเฮาเนี่ย
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังบอกพี่บอกน้องเฮาดู ธุรกิจมืดอีกแล้วติ
มืดอีกแล้ว
เฮ็ดธุรกิจมืดทิศลาว่า
ย่ามแรงเป็นเป็นเสียย่ามแรง
แปรรูปแปรรูปพูดอะ เงาบ่เงาพี่น้องเบิ่งเอารถครับพูดอะพูดอะ ประมาณยี่สิบ สอง ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าเมตรได้ครับนี่ ความยาวครับ เอาบัดนี้ก็สิเอาเฟืองเอาฟางเอาใบอ้อยมาปิดมาปกดอกบัดนี้ทิศลาก็สิได้ดันดินขึ้นมา เพื่อว่าเฮาสิบ่ได้ก้นดินใส่หลายครับ มันบ่แม่นเตาถาวร ถ้าเตาอบเตาที่เฮา ปั้นเฮือเตาที่เฮาเฮ็ดไว้ จำเพาะเผาถ่านนั่นมันก็อีกแบบนึงครับ นี่เฮาสิจุดไฟหม่องนี้ครับนี่จุดหม่องนี้ให้มันไหม้ไป ทางพุ่นครับ เอาสักครู่สักครู่ รถที่ลาว่าท่านได้ถอดคีบครับ ต้องมีพานข้างหลังก่อน ดินมันแน่นครับต้อง เอาพานไถดินขึ้นมาตะก้อนจังสีเอาพานข้างหน้าเกตเข้ามาได้ดีกว่านี้เนาะครับ เดี๋ยว บ่ไกลกันเดี๋ยวบอกลุงยัดมา ปาดดินให้ เดี๋ยวลุงยัดกับมาเนาะครับ นั่นให้ทิศคมจับใบอ้อยลงข้างๆครับ นี่ก็ดันเข้าไปจังซี่แหล้วครับเพื่อ ทุนแห้งเข้าไปได้ หลายเติบ ปกติถ้าเฮาบ่เฮ็ดเตาแยงสิเฮาก็ใส่จอบใส่บักจกแล้วครับขุดขี้ดินถม อันนี้เตามันใหญ่มันยาวเนาะครับ มาครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ดินฝั่งนี้ก็เอาขึ้นได้หลายเติบแล้วนี่ครับ ขึ้นได้หลายแล้วเฮาก็สิสาดขึ้นข้างบนเรื่อยๆครับจนกว่ามันสิฮอด หลังมันเนาะครับ ทั้งที่ก็เริ่มดันขึ้นมาเรื่อยๆมันเป็นดินทรายพี่น้องปัญหามันเป็นดินทรายครับ เวลามันแห้งแล้วมันเวลาเขาแท่งหู้แล้วมันมันสิไหลลงไปอุดหู้ อุดหู้ไฟหู้ลมเนาะครับหู้ควันหู้หยังเขา แต่มันก็มีความชุ่มอยู่ตอนนี้ ทีลาก็บ่ได้เอาผานข้างหลังมานำ แต่ว่ามันดันได้อยู่ครับนี่ดันได้อยู่ กองไม้มันจากสูงจังน้อยครับก็เลยดันขึ้นได้ซ้ำนี่ ปกติเฮาสิดันขึ้นไปฮอดแปะข้างหลังเลยครับมันจังค่อยบ่ได้สาดดินหลาย เดี๋ยวจังน้อยก็สิพาพี่พาน้องเฮา สาดขี้ดินขึ้นใส่เตาถ่านน้ำกัน คุณติดลาวหญ้ามาใส่อีก ใครแน่ครับมีเครื่องทุนแรง แต่สิบ่ใครเมื่อยปานใด ไปลองเบิ่งลองเบิ่ง เอ้าเป็นรูปเป็นร่างแล้วบ้านนี้ พี่พี่พี่ บอบอบอปันไหนพี่น้องบ้านนี้มันมันทรายมันแห้งไหมครับมันเป็นทราย ทรายแห้งโอ้ยเป็นทรายเหมือนเลยครับนี่ แป๊บเดียวแห้งนี่ตัวที่มาถือความร้อนของไฟอีก ที่เป็นจังไหนเพราะว่าเวลาคือบอกนะครับเวลาเขาแท่ง หูไฟหูลม ทรายมันสิลงไปอุดนะครับมันบ่เป็นก้อน อ๋อคอยเฮ็ดเอา เดี๋ยวสิหาเป็นเหล็ก แป๊บเล็กหยังมา แท่งลงหูน้ำครับเพื่อไส้เขาสิบ่ได้ ยุบตัวบ่ได้พังลงไปใส่นะครับเดี๋ยวเทที่ที่คมจูดไฟไว้ก่อน ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับสิไปหาเราอยากต้องกินมากินเฟาอยู่นี่ละ บ่เข้าบ้านนะครับคือจูดแล้วจังสิเข้าบ้านเที่ยวเดียว จังสิบ่ได้ออกมาอีกครับ นี่เรียบร้อยแล้วถมเรียบร้อยแล้ว ว่าเป็นตู้รถไฟหนึ่งเอารถ ยาวครับยาวนี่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  ธุรกิจมืด เตานี่ทิศลาตีไว้ ร้อย พอตำตะลอยแล้วครับพอตำตะลอยสอบร้อยถุงละ สามทิศก็ว่าประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบประมาณนี้แหละครับถ้ามันใหม่หมดนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทิศคมว่าร้อยห้าสิบว่าสันว่า มันสีหอดบ่เพราะว่าความยาวก็ยาวครับ ความสูงก็สูง ความกว้างของท่อนไม้ก็กว้างครับ เมตรสิบเมตรสิบถึงเมตรยี่สิบเซนนะครับ นี่ทิศลาแท่งแท่งแท่งร่องเมืองแล้วครับ หูล่มก็อยู่ทางพีครับ เดี๋ยวที่ถอดไม้ออก ให้ล่มเข้าทางแปว ทางแปวทางหัวนะครับ เฮ็ด บ่ยากปานใดดอกครับมันมีรถดันขึ้น แต่ว่ามันปัญหาคือดินทรายคือว่าอะไรพี่น้องส่วนส่วนทางนี้บ่ปันใดทางผุนนะครับมันทราย ทรายก็ไหลลงมาจากข้างเทิงผุนแล้วครับฝนตกมันไหลลงมาเรื่อยๆ คนทิดพุ่มบ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดผู้เนาะครับ เจ้าปล่อยเปลี่ยนที ว่างแล้วก็ปลูกต้นไม้ ทดแทนนะครับ นี่ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง เตาหยังที่ลาบ้านเฮาเอิ้นเตาหยังนี่ เตาผีดิเตาผีเตาดินครับ มีหลายเตาเตาอบเตา โอ้เห็ดแบบเข้าเจ้าเห็ดแบบถาวรเลยก็มีเอา ทานเขาแล้วก็ออกแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดแล้วก็ปิดก็เปิดยุ่งสันครับ แต่สามทิศกับทิศลากับสีเฮ็ดประมาณนี้ทีมงานนี่สีเฮ็ดประมาณนี้ครับ ที่คมกำลัง ชาปนกิจครับชาปนกิจแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่านี่หลังสงกรานต์ครับหลังสงกรานต์ จังสีได้ปิดคิดว่า ประมาณสงกรานต์แล้วครับช่วงนี้ละเพราะว่าไม้มันแห้ง คือสีใส่เวลาบ่โดนดอก ไม้มันแห้งไม้มัน บ่เป็นนะครับมันสิไหม้ไปเร็วเดี๋ยวถ้าเราสิปล่อยไฟครับปล่อย ปล่อยให้เขาไปเร็วเขาก็ไปเร็วครับปล่อยให้ไปซ่ามันก็สิไปซ่า ไปบัดนี้เสียที่คมไปเอา ถ้าอยากเรากินออกมากินเขาอยู่พี่ครับเดี๋ยวให้คมไปเอา กับเขาเพราะว่าสร้างกับเขาไว้บ้านนี่แหละครับให้ไปเอามากินเดี๋ยวสิ ไปเอากล้องเขากล้องน้ำอยู่บ้านบ้านก็อยู่นี่ใกล้ๆนี่ครับ เฝ้าอยู่นี่เดี๋ยวมันสี ใหม่ไปก้อนครับ มาทิดลาไปเบิ้งทิดลาเอา หูเปียว เฮ้ยยาวอยู่ดีพี่น้อง ตามสายตาตามที่ก็ว่าประมาณ ยี่สิบสามยี่สิบสี่เมตรแหละครับ ดึงออกได้ปะ อยู่ในเถอะเดีย หูไฟครับหูเปียว บ่ได้บ่ได้มันบ่ติงเลยนั่น เอาติงอยู่ติงอยู่มันติพังลงเด้ <laughs> โอ้ ซ้ายขวาซ้ายขวาจังน้อย มันมันบ่มีจังหวะเอาเอาออกมาแล้วครับ เอาไม้เข้าไปห้องไว้ เวลาเขาถมดินนะครับเขาดึงมันสิเป็นหูไฟเข้าไปหูล่มหูล่ม มันดินมันพังลงเรื่อยๆครับขนาดดินมันยังเปียกๆอยู่เลยนี่ แต่ว่าคาดว่า อาทิตย์หน้าช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์วันอาทิตย์วันจันทร์ไปนี่ฝนกาสิมาอีกอยู่พี่น้อง เอาติดตามกันไปเรื่อยๆครับ เอาครับไฟติดแล้วปิดเผาอบแล้ว ติดเร็วอยู่แล้วครับไฟมันนั่นไม่มันแห้งแล้ว ลุงยัดกับมาตรวจงานเราเมื่อกี้นี่ ไปแล้วคุณพาร้านไปแล้วคุณ บอกว่ากินเขาวน้ำกันก็บ่กิน ปิดแล้วปิดแล้วไฟมันติดแล้วครับบ้านนี้ เดี๋ยวจะถีมาดูแลเอา บ่ดีใจแต่น้ำไส้นี่ละฝนที่มาเร็วบ่บ่ แห้งเร็วไส้ครับแห้งเร็ว นี่ควนออกควนเริ่มออกแล้วครับนี่ ออกหูที่เฮาแท่งไว้นี่แหละครับอันดินมันติพังลงน้ำหูจังซี่ละเวลาเฮาแท่งนี่ครับ ไปทีละสามหูสองหูครับ สองหูคือแท่งสามกัน นี่ครับ ขึ้นแล้วออกมาแล้วนี่ครับ ข้างหน้านี่ไม่ใหญ่มันหลายอยู่ดอก จากนี้ไปนี่ครับ เอา เรียบร้อยแล้วบ้านนี้เขาจะมาอัปเดตกันเบิ้งเรื่อยๆ พุ่นละกระทาเบิ้งตอนที่เขา มาเปิดมาเก็บมา สรุปผลประกอบการพุ่นละว่าเขาสีมันสิไปดีบ่เขาสิได้ซ้ำไหนเนาะครับเนาะ ก็ได้ปั่นกันไปได้ใส่ไป ใส่ในครัวเรือนนี่แหละพี่น้องเอาไป ไปถ่าย ดังกินหมูกระทะ เฮ็ดพ่อได้กินหมูกระทะครับ เอาพี่น้องบรรยากาศ เฮ็ดธุรกิจมืด เผาทานถมทานมือนี้เสร็จเรียบร้อย เสร็จเที่ยงพอดีครับเสร็จเครื่องมือพอดีบ่ได้เฮ็ดฮอดมือเหมือนมือดอกเอาสำหรับบรรยากาศสถานที่ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับเอาที่ลาลาพี่ลาน้องฮอเนี่ย ลาที่ก้ม
เวลาทุกวันแล้ว
สวัสดีครับ ต้มเครื่องในมันหลายตัว ครับท่านนี้สามที่ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮามุสุขุสุขคนละครับที่เขามารับชมคลิปของทัพที่ตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าทำจิตติภาพพี่พาน้องไปยังกะจังคอยชมคอยติดตามครับครับสำหรับคลิปนี้สามที่ก็เสียไว้สำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ